เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นางสาวตรึงตรา ไซศรีคำ อาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมจุดบางเลน ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากนางสาวรัตนานุจจรัตน์อายุ 43 ปี มารดาของเด็กชายณภัชระเขียวสวัย หรือน้องปาเกียว อายุ 8 ปี ซึ่งป่วยติดเตียงเป็นเจ้าชายนิทราเนื่องจากน้ำได้ท่วมบ้านสูงถึงเกือบ 1 เมตร นางสาวตึงตาจึงนำเรือออกเข้าช่วยเหลือนางสาวรัตนา พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ 6 นาย ไปลงเรือที่สะพานคลองท่าสารบางปลาหมู่ที่ 1 ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม โดยล่องไปตามทางน้ำระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร จนถึงบ้านเลขที่ 21/1 หมู่ 1 ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม โดยเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันอุ้มเด็กชายน้องปาเกียวออกมาจากบ้านที่ถูกน้ำท่วมอย่างทุลักทุเล เพื่อมาพักอาศัยที่บ้านของยายเลขที่ 47 หมู่ที่ 3 ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม โดยนางสาวรัตนากล่าวว่า บ้านตนติดริมคลองท่าสารบางปลา ช่วงที่ผ่านมาระดับน้ำได้สูงขึ้น น้ำได้เอ่อล้นท่วมบ้านตนอย่างหนัก สูงถึงเกือบ 1 เมตร ซึ่งระดับก็คงยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่มีทีท่าว่าจะลดลง ประกอบกับบ้านของตนเป็นบ้านปูนชั้นเดียว เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อนบ้านได้โทรมาบอกกับตนว่า แนวคันกั้นน้ำกำลังจะรั่ว เลยเกรงว่าถ้าฝนตกหนัก แนวคันพังขึ้นมา จะทำให้น้ำท่วมถึงครึ่งบ้าน จึงเป็นห่วงลูกชายหากลูกชายมีการชักเกร็งต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล จะนำลูกออกไปด้วยความยากลำบาก จึงขอขอบคุณเจ้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมจุดบางเลนที่มาช่วยเหลืออย่างปลอดภัยในครั้งนี้
ไหนอ่ะเอาหลังไว้ก่อน เดี๋ยวพึ่งนะ
มันล้ำจริงๆ